สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผม Patt Na LaemSing นะครับ จะแนะนำวิธีลดเข็มแทงชนวนไม่ให้กระแทกผนังปืน Glock นะครับ เพื่อถนอมผนัง ห้องเข็มแทงชนวนนะครับ ง่ายๆอันนี้ปืนยังไม่เคลียร์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นก่อนนะครับ เวลาเราจะลดเข็มแทงชนวนเคลียร์ปืนก่อนตรวจอาวุธ นะครับ เช็คนะครับ เอานิ้วแหย่เลยนะครับ ว่ามีกระสุนในลำกล้องไหมไม่มีโอเค ไม่มีนะครับ อันนี้วิธีลดเข็มไม่ให้มัน กระแทกผนัง เข็มแทงชนวนมากนะครับ ก็คือดึงมาประมาณครึ่งมิล นะครับ ดึงประมาณครึ่งมิล นะครับ แล้วเหนี่ยวไก นะครับ อันนี้นะครับเสียงมันจะเบาหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา ใช้วิธีเหนี่ยวไกเลยเนี่ยเพื่อลดเข็มเนี่ย มันจะดังมากเลยนะครับ ทำให้ดูอีกที มันจะดันเข้าไปนะครับดันสไลด์เข้าไปมันจะชนเข็มนิดนึงชนผนังนิดนึง